สวัสดีครับ
สวัสดี พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
พระมหาศิวะเทพผู้ให้พรกับลูกหลานได้ร้อยแปดประการ นะก็ มาทำรายการเนี้ยในรอบเนี้ย เรามานั่งคิดๆนะ หลายครั้งอ่ะที่ มีดูหนังแขกตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่า ทำไมเราต้องต้องเราจะต้องไปนับถือพระมหาศิวะเทพนะคิดอย่างนั้นอ่ะว่า พระองค์นี้ทำไมประหลาดจังทำไม เอางูมาพันคออะไรเงี้ยอืม นะพระองค์นี้ทำไมประหลาดจังทำไมเอางูมาพันคอทำไม ถึงได้เอ่อเขาเรียกมุนีพระมุนีภพนะหรือเรียกพระมหาโยคีนะเขาบอกว่าเป็นผู้มีญาณชั้นสูงสุดแห่งโยคีหรือเป็นผู้ที่แบบมีตบะแก่กล้าเขามีความเชื่อกันอย่างนี้นะ ก็ สุดแล้วแต่ ว่าแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งท่านเป็นพระ ท่านเป็นมหาโยคีแล้วก็ท่านก็เหมือนกับว่าเป็น ที่สุดหลายครั้งที่แบบดูหนังในหนังแขกนะพญามารมาขอพรแล้วท่านก็ให้พรไปทุกคนอันนั้นเรื่องจริงนะ เอาละนะสำหรับในวันนี้ก็จะทำตอนท่านที่มีท่านพระศิวะเทพผู้มีพรร้อยแปดประการให้กับลูกหลาน เอาละเดี๋ยวผมกับอาจารย์โอก็จะสวดบูชาสรรเสริญท่านทั้งสามนะวันนี้ก็มี พระแม่อุมาเทวีพระศิวะและองค์ศรีมหาคเนศนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะตติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะโอม พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหาโโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
สีคเนสายานามาฮา
ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับ
อืม
โอสิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ วันนี้นะสวัสดีนะโต นะวันนี้เราก็มาคุยกันถึง ผู้ปกครองเขาไกรราชผู้ยิ่งใหญ่ นะองค์พระมหาศิวะเทพ เรามาคุยกันตรงนี้ก็เพราะว่าเอ่อตอนผมเป็นเด็กอ่ะผมเห็นเทพองค์เนี้ยมีงูที่คอ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเทพองค์นี้พิลึกพิลั่น
อ่าสวัสดีจ้ะโต
เอ่อทำไมเทพองค์นี้พิลึกพิลั่นทำไมมีงูที่คออะไรเงี้ยนะมันมีความรู้สึกขึ้นมาว่าเทพองค์เนี้ยมีพรอันประเสริฐแล้วเทพองค์เนี้ย เอ่อชอบให้พร
เพราะเพราะว่าคนธรรมดาเขาเอางูมาห้อยคอไม่ได้แน่นอนนะ
อืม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 
ใช่ไหมคะ งูเรายอมเป็นบริวารท่านเนี่ย ไม่ธรรมดานะคะ
อืม
อืม
เขาเชื่อกันนะว่าเป็นพญานาคนะงูตัวเนี้ยนะ แต่ก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผยชื่อสักทีเดียวเต็มร้อยนะ
เอ๊ะอาจารย์เขาเคยบอกนะว่าชื่ออะไร
คือถ้าพูดตรงๆนะเอาตรงๆนะถ้าเกิดเปรียบเปรียบเปรียบเป็นงูพระอินทร์นะนะ งูของพระอินทร์ก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งท่านอาจารย์โอมีจิตสัมผัสชั้นสูงเลยหาวนะ วันนี้ก็เอาเราก็เล่นอ่าเราก็เอาพระศิวะมหาเทพองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีและองค์พระพิฆเนศปางครอบครัวมาถ้าโตสนใจสั่งได้หลังไมค์ นะ บอกอาจารย์ได้ นะถ้าจะเอาบอกได้เดี๋ยวอาจารย์จะเก็บให้บูชานะโตนะอันนี้เป็นปางเรียกว่ามหาโยคีเนี่ยนะนะ ทั้งสามเลย
ไม่รู้ไม่รู้อาจารย์โอรู้สึกยังไงรู้สึกคิดถึงโตแล้วอยากให้โตได้หนังสือเตรียมสอบมหนึ่งอย่างเลย
อืมนะ
ไปซื้อมาอ่านนะคะเตรียมสอบเข้ามหนึ่ง
เออ นะคือองค์พระศิวะมหาเทพเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จหลายๆเรื่องนะ ในที่เนี้ยที่ผมเจอมาจังๆที่ว่าเห็นว่าเป็นร่างของท่านร่างของท่านเนี่ย รับเหมาก่อสร้างใหญ่ที่ผมเคยเจอมาเป็นเหมือนกับว่าสร้างโครงการสร้างหมู่บ้านสร้างถนน
อ๋อบ้านจัดสรรใช่ไหม
ใช่นะเท่าที่ผมรู้มานะและอีกอย่างหนึ่งร่างของท่านเนี่ยแต่ละร่างก็ไม่ได้ลำบากเลยมีความสุขมีความเจริญแล้วก็มีเงินมีทองทุกคนพูดตรงๆนะแล้วพรที่ท่านให้ทุกคนเนี่ยเป็นพรที่เรียกว่า
อืม
ถ้าใครท่องสวดมนต์แล้วลึกนึกถึงท่านร้อยแปดจบทุกวันนะโอม โอมนะมะชิวะเนี่ยท่องบทเนี่ย
ตาซ้ายกระตุก
เอออ่ะ โอมนะมะชีวะส่วนใหญ่คนที่ท่องเนี่ย จะต้องมีความศรัทธาท่านหนึ่งแล้วสองมาบูชาท่านนี่หุ่นบางคนเนี่ยบูชาศิวรึงนะบูชาศิวรึงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
อืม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 
เนี่ย ศิวลึงนะคะเนี่ยอยู่ตรงนี้
เนี่ยนะ โตนะเนี่ยมีลึงด้วยรู้ป่ะมันหายากนะเนี่ย นะโตนะติดต่อสอบถาม
องค์สีทองเลย
ใช่ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอเนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบหนึ่งก่อนเออ
อ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะเดี๋ยวหมุนให้ดู
นะสวยนะติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอสีทองนะเนี่ยไม่ต้องไปลงทองคำเปลวนะเนี่ยนะให้เหนื่อยนะโต
อืม อื ม
อ่ะจริง เนี่ยเห็นนะสีทองไม่ต้องไปลงทองให้เหนื่อยนะโตเนี่ยเห็นนะสวย นะอลังการงานสร้างเอาโตหายไปแล้ว <laughs> เอาโต เอายังอยู่นะเออนะติดต่อเช่าบูชาได้เดี๋ยวเอาไปดูใกล้ๆนี่ใกล้ๆดูขนาดใกล้ๆขนาดขยาย นะโตนะสวยนะเนี่ยพิมพ์เนี้ยเออนะ
แต่แต่โตต้องประหยัดเงินก่อนตอนนี้
เออประหยัดเงินก่อน
ต้องเก็บเงินนะคะต้องเก็บเงินก่อน
นะโตนะเดี๋ยว เดี๋ยววันศุกร์อาจารย์
เก็บเงินเก็บเงินถ้าค่าทำพิธีเดี๋ยวอาจารย์ไป
<laughs> ไม่ดีไป นะโตนะเออโตนะเออ
มาเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ค่ะให้อาจารย์ท็อปทำให้ใช่ไหม
เนี่ยอาจารย์จะบอกให้ว่า ที่เขาเชื่อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเออพระศิวะเนี่ยเป็นมหาโยคี
อืม อืม
เป็นฤาษีเหนือฤาษีและเป็นผู้ผู้ประทานพรและเป็นผู้เปิดเนตรที่สามจักระให้กับเราร่างทรงองค์เทพในสายไสวนิกายของท่าน นะ
สนใจ
อ่าสนใจเดี๋ยวให้ว่ากันนะหลังไมค์นะ
อืม
เนี่ยพูดตรงๆนะว่าองค์เนี้ย คือปางครอบครัวสวยงามอลังการงานสร้างนะ
มีพระศิวะพระแม่อุมาพระพิฆเนศนะอาจจะไม่ครบทั้งสี่นะคะต้องมีพระขันธกุมารด้วยอีกหนึ่ง
ใช่ นะ ส่วนใหญ่พระขันธ์นะ
แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นมหาเทพทั้งสามนะคะที่ว่ามีชื่อเสียงที่ว่าคนเขาบูชากันเยอะๆนะ
อืมนะ
อืม
ปางเนี้ยเป็นปางที่มีเมตตามีทั้งพ่อและแม่ปางนี้เขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้บูชาเนี่ยจะมีความอบอุ่นในครอบครัว จะมีความสุข
ใช่
มีทั้งพ่อมีทั้งแม่และมีทั้งลูกมีองค์พิฆเนศนั่งตรงกลางเป็นโซ่คล้องใจและอย่างหนึ่ง เชื่อว่าใครก็ตามที่ได้บูชาปางนี้จะมีสีทองอย่างนี้อลามอย่างนี้จะได้บูชาจะได้มีทองเป็นสิบสิบบาทห้อยคอ
อ
เขาเชื่อกันืนะอันนี้เป็นความเชื่อเลยเท่าที่ผมรู้มาเพราะว่าถ้าเทพเนี่ยเป็นสีทองแล้วไซส์เนี่ยจะนำพาให้ลูกหลานที่บูชาเนี่ยมีเงินมีทองมีลาภมีทรัพย์มียศถาบรรดาศักดิ์เพราะพุทธทองเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐ
ม เก็บไว้เองได้ไหม <laughs> ไม่ใช่
ได้
อันนี้อันนี้อยากรู้รู้สึกว่าอยากเก็บแล้วไม่อยากขายแล้วอันนี้
ไม่ก็เอาเอาปางอื่นโตมียังมีสีอื่นให้ให้โตไปลงทองได้ถ้าโอถ้าโตชอบนะ
อืม ไม่ไม่ถ้าเกิดจะมีคนเอาองค์นี้ก็ไปเหอะเอาจริงๆถ้าเขาอยากได้จริงๆนะ
เส้นเขาเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้บูชาปางเนี้ยจะมีทองใส่เส้นละสิบบาท
อืม
นะ จะทำการธุรกิจอะไรสำเร็จทุกประการ ปางมหาโยคีและมีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีมีองค์ศรีมหาคเนศนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
โยคีคืออะไร
โยคีคือผู้ถือศีลแล้วแล้วพระศิวะเนี่ยถือว่าใส่หนังเสือเขาเรียกว่ามหาโยคีคือเป็นใหญ่เหนือ
อ๋อ
เหนือเหนือเหล่าฤาษีทั้งมวลเขาเชื่อกันอย่างนั้นเพราะว่าเป็นปางที่ไม่เรียกว่าเป็นปางบารหมพรหมหรือเป็นปางพรหมที่ใหญ่ที่สุดเขาเชื่อกันอย่างนั้น
อืม
นะโตนะติดต่อสอบถามกันได้หลังไมค์ทุกท่านนะคือรายการในตอนนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ความสำเร็จแต่ก็ไม่ใฝ่หาหลายๆคนอยากจะได้ความเขาเรียกว่าความก้าวหน้าในชีวิตแต่ก็ไม่เดินตามหาเพราะทุกคนรัวมัวแต่อะไรไหมรอรอว่าเมื่อไหร่เทพเนี่ยจะมาเสกบันดาลเงินให้ฉันเธอเธอ
เอาแต่สวดสวดมนต์
อ่าโอ้
สวดมนต์เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวย
อืม
อันนี้ต้องทำงานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าสวดมนต์อย่างเดียว
โอ
สวดร้องขอ
โอมผมได้ดูในหนัง
อย่างเช่นอาจารย์โอ้เนี่ยเพิ่งเล่าไปคลิปที่แล้วบอกว่า ขอพระแม่อุมาเทวีขอให้หายป่วย
อืม
อาจารย์โอ้ก็ต้องกินยารักษาตัวด้วยนะคะใช่ไหมคะถึงจะถูกต้อง
อืม ต้องไปหาหมอไม่หาหมอก็ไม่ได้อีกนะ
ใช่ ไปหาหมอเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็มีพระแม่อุมาเทวีเป็นกำลังใจนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยท่านเนี่ยให้พรอาจารย์โอทุกวันทุกวันจนอาจารย์โอหายป่วย
ปางเนี้ยผมเห็นนะคนที่นับถือและคนที่กราบที่ไหว้ที่เป็นเจ้าของเทวาลัยที่สร้างปางนี้ขึ้นมาเพราะเขาเชื่อกันว่าปางเนี้ยทำให้เกิดลาภเกิดทรัพย์เกิดความอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองและอย่างหนึ่งทำอะไรเนี่ยครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวความสำเร็จมีองค์ศรีมหาคเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จมีพระแม่อุมาเป็นเทพเจ้าแห่งฝ่ายหญิงเกี่ยวกับอำนาจส่วนพระศิวะเนี่ยเป็นผู้ประทานพรร้อยแปดจึงอยู่ในครบในปางเดียวปางนี้จึงมีความน่าสนใจสูงมากหลายๆคนชอบถามผมว่าบูชาอะไรถึงจะดีบูชาอะไรถึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองวันนี้เรานำมาแล้วไม่ต้องถามที่ใดเลยนะ
ค่ะ
มาติดต่อสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะที่ท่านอาจารย์โอ
เอ้นี่มันเป็นรายการคนมีองค์หรือมันโฆษณาขายของ
ไม่ใช่ เราพูดตรงๆนะอ่ะนะ
อ่า อ่าเมื่อกี้มันเรื่องอะไรอ่ะเนี่ย
มาองค์พระศิวะไงผู้ประทานพรร้อยแปดแก่ลูกหลานหลายๆคนอยากได้ความสำเร็จแต่ก็ไม่หาเคยมีครั้งหนึ่งผมตรวจองค์ตรวจเทพให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนานแล้ว
เออใช่ใช่ ค่ะ
รู้สึกจะเป็นคนหาดใหญ่ เขามาบอกว่าเนี่ยเขารู้สึกปวดหัวมากเลยเขาอยากได้บูชาเขาเห็นเขาฝันเห็นภาพปางครอบครัวมาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง
สงขลาเหรอ
ใช่อยู่สงขลานานแล้วแล้วเขามาขอจากเราไปนะเขามาขอบูชาไปบอกบอกบอกว่าเขาบอกกับเราว่าอะไรรู้ไหมเขาได้บูชาหุ่นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาหายปวดหัว
อ๋อจำได้ละเด็กใช่ไหม
ใช่เด็ก
อืมเด็กนักศึกษายังเรียนอยู่เลย
นะก็นั่นน่ะแหละ
เขาก็บอกว่าขนาดแค่เขาสั่งนะของยังไม่มาถึงเขาเนี่ยอาการรู้สึกเขาเขาแบบอาการดีขึ้นเลยอะ
คลายตัวลง
กำลังกำลังส่งไปกำลังเดินทางส่งไปอะ คลายตัวลงพอได้รับปุ๊บ หายปั๊บเลยไหมคะหายเลยหายเลย
ใช่ อาการปวดหัวคลายตัวเลยผมพูดได้เลยว่าท่านเป็นผู้ประทานพรร้อยแปดยิ่งโรคร้ายต่างๆก็ตามนะเขาเชื่อกันเลยว่าสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
ก่อนผมจะมาทำรายการนี้เต็มตัวแล้วผมกำลังช่วงอยู่ในช่วงการศึกษานะเขาบอกว่าไงรู้ไหมคนที่ได้รับขันหรือการบูชาองค์เทพหรือรับบูชาองค์เทพไว้เนี่ยเพื่อช่วยคนเนี่ย ส่วนมากก็คนผู้ชายคนนั้นเป็นมะเร็งที่ลำไส้นะใกล้จะตายแล้วปรากฏว่าวันนั้นเขาจุดธูปสามหกดอก แล้วก็ ถือผ้าขาวชุดฤาษี ชุดชุดชุดพระศิวะนะเออนะเขาบอกว่าถ้าเขารับไว้อ่ะก็จะหายปรากฏว่าเออเขาใกล้จะตายแล้วปรากฏเขารับชุดพระศิวะไว้แล้วเขาก็นอนนิ่งนะพอเขารับเสร็จอะไรเสร็จเขาจุดธูปสามหกดอกบอกยอมรับใช้เสร็จปรากฏว่าเขาไปตรวจกับหมอวันต่อมามะเร็งในลำไส้หายไป
เขารักษาตัวอะไรปะ
เขาก็ไปรักษาตัวตั้งนานแล้วเป็นแบบมามาหลายปีคืออาการมันจะระยะสุดท้ายแล้วอะแล้วแล้วปรากฏว่ามีอยู่คืนนึงเขานอนหลับฝันไปว่าเห็นพระศิวะมาลอยอยู่ต่อหน้าแล้วพระศิวะก็บอกเขาว่า
อ๋อ อืม
เธอจะยอมรับเราไหมช่วงนั้นคือผมศึกษาเกี่ยวกับพวกศาสตร์เหล่านี้
อะค่ะเธอจะยอมรับเราไหมแล้วยังไงต่อ
เออ อะไรดูสิไหนดูดิมีอะไรโตมีอะไร
ใช่ครับเมื่อคืนผมฝันครับ ฝันหลายรอบครับใช่เลยครับองค์นี้ที่เห็น
ใช่โตต้องมาเอาไปโอต้องมาบูชาเดี๋ยวอาจารย์จะให้
อ่ะเราลงเมื่อกี้ต่อไหม
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ราคาแบบเป็นพิเศษ
ให้โตพิเศษเดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้
พิเศษตลอดทุกรอบ
เออแบบ เอาเร็วอาจารย์ท็อปเล่าต่อเลยกำลัง
ก็คือว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอาการ
เขาพระพระศิวะมาบอกว่าอะไร
บอกว่าถ้ารับยอมรับเราไว้เราก็จะช่วยให้ต่อชีวิตให้ชีวิตเนี่ยยืนยาวขึ้นไป
อืม
ปางมหาโยคีนี้จึงยิ่งใหญ่
เขาก็เลยเอาชุดขึ้นบูชาแล้วเขาก็จุดธูปสิบหกอะไรนะสามสิบหกดอก
สิบสามหกดอกแล้วก็ยอมรับว่าข้าพเจ้า จะยอมรับใช้เป็นคนทรง ตลอดไปสักพักหนึ่งพอปักธูปเสร็จอะไรเสร็จใช่ป่ะเขาก็รู้สึกเหมือนปวดท้องอย่างรุนแรงฮะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าไปถ่ายท้องขณะที่ถ่ายนั้นก็เป็นถ่ายเป็นเลือดครั้งสุดท้ายแล้วก็กลับมานอนก็คือคิดว่าตัวเองตายแน่ <laughs> งานนี้แต่พอไป
เลือดเสียเนี่ย
เออเลือดเสียพอสุดท้ายเขานอนเสร็จใช่ป่ะเขาลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งปรากฏว่าอาการมะเร็งในลำไส้เขาหายไปเพราะเขานับถือองค์มหาเทพสูงสุดพิเศษนะองค์มหาเทพองค์นี้จึงมีความสำคัญมากเพราะมีพรร้อยแปดประการ
อื ม โอ้โหอาจารย์เรื่องมันมหัศจรรย์จริงๆนะท็อปมหัศจรรย์มากเลย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเขาเพราะว่า
อืม
ท่านมาเสกน้ำมนต์ให้กิน ในตำนานนั้นน่ะเขาเชื่อกัน
อ๋อเขามีการเอาน้ำขึ้นถวายด้วยแล้วเขาก็
ขึ้นถวายเทวรูปท่านเออนั่นแหละ
หมดขึ้นธูป หมดก้านธูปก็เอามาดื่มอืม
แล้วยกมาให้กินปรากฏว่ารักษาหาย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ปรากฏแต่แค่เพียงว่า คนภายนอกมองอะไรรู้ไหม
งมงาย
งมงาย อันนี้วิจารณญาณในการรับชมนะคนนอกเขาจะมองว่างมงายแต่อาจารย์รู้
อืม แต่ถ้าเกิดคนที่เชื่อจริงๆอ่ะศรัทธาจริงๆอ่ะบูชาถึงจริงๆอะค่ะ สื่อท่านได้จริงๆอ่ะใช่ไหม
จะบังเกิดเมตตามหานิยม
อืม เคยเห็นไหมคนแบบทำธุรกิจเป็นแบบว่าหลักร้อยล้านอะเจ็ดร้อยล้านอะ
อืม
บูชาพระแม่อะค่ะตั้งซุ้มที่วัดแขกอะวัน
อืม
วันที่มีเขาเรียกอะไรนวราตรีใช่ไหม
อ่า
ตั้งซุ้มเป็นแสนอะ บูชา เสร็จแล้วธุรกิจตัวเองได้เจ็ดร้อยล้านอะ
นะ
ผ่านไปได้นะคะ
โตก็มาเอารอยองค์ไปก็ได้
นั่นแหละพลังศรัทธากำลังรับชมสวัสดีค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจารย์ก็จะไปแล้วเพราะถือว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วในการที่เราทำเรามาพูดตอนนี้ก็คือพระศิวะเนี่ยท่านเมตตาต่อทุกคนใครก็ตามที่จุดธูปขึ้นแล้วท่องโอมอาจารย์โอท่องสิ
ค่ะ โอมอะไรวะ
นะโมอิสราเมศิวะเทวะ
โอมนะโมอิสราเมสิวะ
เทวันจาภวันตุเม
เอา ตุเมโทติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
เตติยัมปินะโมอิสราเมศิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมศิวะเทวันจาภวันตุเมเอติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายา ปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมา
ปัทวีคงคาอิสราเมศิวะเทวันจามหาเทวา มีมาหัง
มิหัง
โดยมีท่านอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปค่ะ
เป็นผู้รู้สูงสุด
คำขอ อะไร เดี๋ยวนะ อ่านดิอ่านดิมองไม่เห็น
คำขอบูชาเหรอก็หมดนั่นไงที่ท่องให้ฟังนะ
ข้า ขอ ขอ
ขอบูชา
อ่าน อ่านไม่ออกคือเขาพิมพ์ผิดมา
เมตตามหานิยมเอาล่ะเดี๋ยวอาจารย์จะไปแล้วก็คือว่าเนี่ยแหละต้องสวดอ่ะโอมนะโมอิสราเมศิวะเทวันจาภวันตุเม
สิวะเทวันจาภวันตุเมโทติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ตติยัมปินะโมอิสราเมศิวะเทวันจาภวันตุเมต
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ติยัมปินะโมอิสราเมศิวะเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวา
คงคาอิสราเมศิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง
คามามิหัง
อะไร
ค้าขายครับ
เออดีละนะ
ค้าขายบูชาอะไรดีใช่ไหม
ค้าขายเนี่ยต้องบูชานางกวักอาจารย์มีองค์เท่าแขน ถ้าจะเอาก็มาติดต่อด้านหลัง
มีอยู่นะคะมีอยู่นะ
ค้าขายมาบอกอาจารย์อาจารย์นี่อาจารย์มีหัวใจนางกวักให้นะ
อ่ะเดี๋ยวอ่านนี้ก่อนสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต
ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook
รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะแล้วก็ จำหน่ายเทวรูปเทพด้วยนะคะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ของเราก็จะไปแล้วก็ขอให้ลูกๆหลานๆขององค์พระมหาศิวเทพองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีองค์พิฆเนศเราจะสวดสรรเสริญรอบสุดท้ายเพื่อบูชาทั้งสามพระองค์ โอ
โอ้ทำไมอย่าสูงนะสิ
ม นะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา อาจารย์โอเป็นไร
บอกแล้วอย่าสูงมากโอ้สวดไม่ได้ท็อปสวดได้คนเดียวถ้าสูงสูงอ่ะ
ไม่สูงนี่
สวดค่ะรู้สึกว่าต้องบีบเสียงไหม
เออเออเออ
เสียงมันสูง
โดยท่านท่านอาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
เสียงมันสูง โอ้บอกไปแล้วว่าอย่าสูงขึ้นมากสิท็อปก็ไม่เชื่อโอ้โอ้ก็ไม่ได้สวดตาม
อ่า งั้นโอสวดเลยอาจารย์โอจะสวดให้ฟังแล้ว
โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจะมหาเทวาคมามิหัง โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอ มนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปีนะพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
นะเพียงแต่มีความเขาเรียกว่าเลื่อมใส
ขากระตุกหลายรอบเลยเป็นไรไม่รู้
และมี ท่านอาจารย์โอมีญาณบารมีชั้นสูงนะครับนะในการสื่อสารติดต่อได้ เราก็อยากจะบอกไว้ตรงๆว่ามีอะไรก็ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้
อ่ะ
นะอยากอยากพบอยากเจอ
อีกรอบอีกรอบ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปทุกชนิดค่ะ
ไปถามได้ที่เพจครับนะเท่าไหร่นี้ไปถามในเพจนะ
ติดต่อสอบถามได้นะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ